ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือโทรสายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลย ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เก้าบาทแปดสิบ ถึง เก้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับลงมาอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบ ถึง สิบสามบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับลงมาอยู่ที่ สิบสามบาทหกสิบสาม ถึง สิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบสามบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงมาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ เก้าบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นอยู่ที่ สองร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูชเซลราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ เซนต์ต่อบูชเซล หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑล คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า